สวัสดีค่ะทุกคนสแตมนะคะสำหรับวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยก็คือจะมาเปิดพอร์ตแล้วก็เล่าประสบการณ์ในการยื่นพอร์ตในสาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษคณะศึกษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนาะน้องๆหลายๆคนก็คงเตรียมตัวเลื่อนชั้นใหม่แล้วแหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆม.6 นะคะที่ ต้องเป็นช่วงที่ต้องเตรียมตัวในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันแล้วแล้วรอบพอร์ตเนี่ยก็เป็นรอบที่แบบว่าถ้าใครได้ตั้งแต่รอบนี้เนี่ยโอ้โห ก็คือแบบเบาสบายอะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบบเหนื่อยกับการอ่านหนังสือแล้วก็กดดันกับระบบที่แบบอะไรก็ไม่รู้อะก็อยากให้ น้องๆได้แบบว่าเก็บ ผลงานแล้วก็ยื่นในรอบแรกนี้ขอให้อยากให้ได้นะคะวันนี้ก็เลยจะมาเปิดพอร์ตบอกประสบการณ์การจัดพอร์ตการวางรูปแบบพอร์ตที่ยื่นไปแล้วก็ติดนะคะแล้วก็จะมาตอบคำถามที่ว่า ถ้าผลงานที่เรายื่นไปอ่ะมันไม่ได้มีผลงานที่แบบเกี่ยวเนื่องกับหรือเกี่ยวข้องเป็นผลงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่เราอยากเข้าโดยตรงเนี่ยเรามีโอกาสที่จะติดไหมอ่ะคำตอบก็คือติดนะคะเนี่ยจากประสบการณ์ตรงเลยนะคะเพราะว่า ตอนที่ยื่นไปทีแรกอ่ะคือไม่ได้คิดว่าจะติดด้วยซ้ำนะเพราะว่าคือถามว่าผลงานที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษมันมีไหมอ่ะก็คือจะยื่นสาขาภาษาอังกฤษเนาะมันก็ต้องมีบ้างแหละแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็ไม่ใช่กิจกรรมที่โดดเด่นมากไม่ใช่แบบว่าผลงานระดับชาติระดับประเทศหรือว่าเป็นไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแล้วก็แบบไม่ได้มีเยอะอ่ะแต่ว่าก็ตอนนั้นก็คิดว่าอยากให้โอกาสตัวเองได้ลองอย่างน้อยไม่ได้ก็ถือว่าเราได้ลองแล้วก็เลยตัดสินใจทำพอร์ตเองนะคะทำเองทุกอย่างเลยแล้วก็การวางเนี่ยคือจะเรียงลำดับจากเดี๋ยวว่าเปิดให้ดูเลยดีกว่าวันนี้ก็จะมาเปิดพอร์ตให้ดูด้วยเลยดีกว่านะการทำพอร์ตเนี่ยส่วนสำคัญเราคิดว่ามันคือต้องสื่อสารนะต้องทำให้คณะกรรมการหรือคนที่อ่านพอร์ตของเราเขารู้ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนี่คือสิ่งที่เรามุ่งหวังนี่คือคณะที่เราอยากเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เขาเห็นไปเลยไม่ต้องอาจจะไม่ต้อง เลิศหรูอลังการมากก็ได้หมายความว่าออกแบบให้มันดูสวยมันให้มันดูน่าเปิดน่าอ่านน่ามองมันก็ดีแต่ว่าถ้าสมมติเราไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นมันก็ไม่เป็นไรขอแค่ให้ทำแล้วก็ให้เห็นถึงว่าเรามีความตั้งใจที่จะทำก็น่าจะโอเคแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาเปิดพอร์ตให้ดูเลยดีกว่าอันนี้คือปกติเขาจะต้องปริ้นเล่มส่งไปนะคะแต่ว่าของปี64เนี่ยก็คือมันติดโควิดเนาะก็เลยต้องแบบว่าส่งเป็นออนไลน์เลยก็เลยไม่ได้ปริ้นออกมานะคะแต่ว่าเดี๋ยวมาขึ้นรูปให้ดูเนาะสักข้างไหนสักข้างหนึ่งอ่ะปึ๊บ โอเคอันนี้หน้าแรกนะคะก็คือจะเป็น เป็นปกจริงๆปกไม่ได้มีอะไรเลยนะก็มีแบบว่าเป็น portfolio แล้วก็มีชื่อของเรานะคะเป็นชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษเนาะเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือเป็นรูปภาพเดียวแต่ว่าเราสามารถรู้ได้เลยมองแล้วก็แบบรู้เลยใช่ไหมว่าคนเนี้ยต้องเข้าคณะศึกษาศาสตร์แน่ๆต้องอยากเป็นครูแน่ๆใช่ไหม มันก็แค่นี้แล้วก็อาจจะมีเขียน คติประจำใจลงไปสักนิดสักหน่อยนะ ส่วนหน้าถัดมานะคะก็จะเป็นหน้าเกี่ยวกับ ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลส่วนตัวก็คือสิ่งที่เราอยากให้เขารู้เกี่ยวกับเราอาจจะไม่ต้องแบบมากต้องมายอะไรก็ได้อันนี้ก็ของเราก็จะมี เป็นชื่อจริง ชื่อเล่น อายุ วันเดือนปีเกิดพ่อแม่ แล้วก็อาชีพของพ่อแม่ที่อยู่อะไรแค่นี้เลยนะคะ แต่ว่าใครที่อยากใส่ สีที่ชอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่า อาจจะไม่ต้องก็ได้ ส่วนความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษนี้รู้สึกว่าควรใส่ลงไปนะ เพราะว่าเขาจะได้เห็นว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถนะอะไรอย่างเงี้ย มีความสามารถหลากหลาย คือจริงๆคำว่าความสามารถพิเศษเนี่ย หลายๆคนอาจจะนึกไปถึงอะไรที่แบบว่ามันต้องเลิศหรูอลังการ มันต้องยากเย็นแสนเข็ญ ต้องเป็นความสามารถที่ Amazing แต่จริงๆคือไม่ต้องก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราไปคิดแบบนั้นนะแล้วเราแบบ ที่เราไม่ได้มีอะไรที่แบบมันขนาดนั้น เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่มีความสามารถพิเศษใช่ไหม แล้วช่องความสามารถพิเศษเราก็จะว่าง ตลอด แต่จริงๆคือมันไม่ใช่นะคะ ความสามารถพิเศษก็คืออะไรก็ได้ อะไรก็ได้เลยที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีกว่าคนอื่นๆทั่วไปที่เขาทำอ่ะ เช่นแบบ อาจจะแบบเราเป็นคนพูดเก่ง เราสามารถอธิบายเรื่องยากๆให้เข้าใจได้ เพื่อนมาฟังที่เราอธิบายอ่ะ เรียนกับครูทั้งเทอมไม่รู้เรื่องมาฟังเราอธิบาย 5 นาทีเข้าใจกระจ่างแจ้งเลย อันเนี้ยก็ถือว่าน่าเป็นความสามารถนะ ของเราที่เขียนลงไปก็คือเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยภาษา C เนาะ แล้วก็นี่ไง การใช้ภาษาในการสื่อสารและการนำเสนออ่ะ ฉันชอบนำเสนอ ฉันชอบ present งาน ครูบอกว่าฉัน present งานดีอ่ะ ฉันเขียนเป็นความสามารถพิเศษเลยได้นะคะ ย่อมได้ แล้วก็ เวลาว่างทำอะไร เวลาว่างทำอะไรก็จริงๆมันอาจจะเป็นการดูซีรีส์ดูหนังธรรมดาก็ได้นะ แต่ว่าเวลาเราเขียนลงไปเนี่ย เราก็ต้องเขียนให้มันดูมีอะไรถูกไหม อย่างเงี้ยก็เขียนว่าเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษจากการดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์หรือรายการต่างๆ ก็คือเราดูเป็นภาคภาษาอังกฤษถูกไหม มันก็ต้องได้อะไรบ้างแหละ เราก็ถือว่าเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คติประจำใจ คติประจำใจใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่มันก็จะดูแบบดูมีอะไรขึ้นมานิดนึง Contact ก็คือเราให้เท่าที่เราอยากให้ก็พอ Facebook Line IG อะไรก็ใส่ไปเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ส่วนหน้าถัดมา ประวัติการศึกษา ประวัติการศึกษาเนี่ยของนี่ไล่มาตั้งแต่อนุบาลเลยนะ อนุบาล ประถม มัธยมต้น มัธยมปลาย คือไม่ได้แยกหนึ่งต่างๆนะ ก็คือไล่ตามนี้ แล้วก็มี ปีการศึกษาโรงเรียน แล้วก็ GPAX นะ GPAX ถ้าแบบใครสูงๆหน่อย อันนี้ยิ่งต้องแบบว่าตัวใหญ่ๆเลยนะ กางตัวใหญ่ๆไปเลย หน้าถัดมา หน้านี้เป็นหน้าที่บ่งบอกความตั้งใจแล้วก็จุดประสงค์ในการเข้ามาศึกษาในคณะหรือสาขานี้ที่เรา เลือกเนี่ยว่าทำไมเราถึงอยากเข้าจริงๆแล้วหน้านี้อาจใครจะมีหรือไม่มีก็ได้นะใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยผลงานฉันตั้งเยอะตั้งแยะถ้าฉันมาเขียนอันนี้ผลงานฉันไม่พอแน่ๆเลยเอาไว้ ใส่ผลงานอัน มากมายของฉันดีกว่าก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าใครที่ อยากเขียนอยากบอกเล่าถึงความตั้งใจแบบมันเป็นเรื่องที่เฮ้ยจุดนี้มันสำคัญกับฉันมากมันทำให้ฉันอยากเป็นก็เขียนลงไปก็ได้นะคะ มาถึงหน้า ผลงานและเนี่ยอย่างที่บอกว่าผลงานภาษาอังกฤษไม่ได้มีเยอะเลยแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับสาขาเนาะก็เลยแบบว่า มันก็ต้องขึ้นก่อนนั่นแหละเราก็ต้องเรียงขึ้นมาก่อนนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวข้องกับสาขาเราก็ต้องให้ความสำคัญเนาะอันนี้ก็เป็นใบ เหมือนใบที่แบบว่าเราไปสอบ CU-TEP มาแล้วก็ได้คะแนนเนาะแล้วก็ เลยเอามาใส่ว่าเราก็มีความสามารถนะเราสอบได้คะแนนประมาณนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันต่อมาเป็นได้รับรางวัลชนะเลิศเล่านิทานภาษาอังกฤษของโรงเรียนเลยนะย้ำว่าของโรงเรียนคือมันจะเป็นวันคริสต์มาสแล้วก็ทางโรงเรียนจัดเป็นวันภาษาและวัฒนธรรมมีแข่งขันโน่นนี่นั่นก็ไปแข่งกับเขาแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศมาก็เอามาใส่ได้เลยนะ นี่หน้าถัดมาคือด้วยความที่มันมีน้อยไงด้วยความที่มันมีน้อยเราก็เลยต้องจัดยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกว่ามันมีอะไรเราก็เลยเอาภาพมาใส่เยอะๆแล้วก็เขียนว่าเราได้อะไรจากการที่เราเข้าร่วมกิจกรรมบ้างอย่างอันนี้มันก็ วันภาษาและวัฒนธรรมนั่นแหละที่เขาจะให้ม.5 แสดงตอนนั้นม.5 แล้วก็ได้เป็นนางเอกนะจ๊ะแล้วก็ก็เลยเขียนลงไปเลยว่าได้อะไรบ้างได้ฝึก accent ได้ฝึกการ ทำงานกับคนอื่นการทำงานเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เห็นตัวตนของเราว่าเราทำงานกับคนอื่นเนี่ยเราได้อะไรอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย อันต่อมาเนี่ยหมดละเกี่ยวกับภาษาอังกฤษคือหมดละมีแค่นี้ ถัดมาก็จะเป็นเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ คือหลักการเรียงก็คือว่า อันเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับสาขาแล้วใช่ไหมก็เลยเอาแบบว่าเอาความรางวัลขึ้นมาโชว์ก่อนเลยเขียนตัวใหญ่ๆชัดๆแจ่มแจ่มแจ๋วๆเลยว่า ได้ระดับเหรียญเงินระดับชาตินะได้ชนะเลิศนะอะไรอย่างเงี้ยคือปกจริงๆลืมพูดไปว่าปกติแล้วคนส่วนใหญ่เขาจะแบบว่าเอาภาพใส่ก่อนแล้วก็เขียนอธิบายใช่ไหมแล้วก็จะไปรวมเกียรติบัตรที่หน้าหลังๆแต่ว่าเรารู้สึกว่า อยากให้เห็นทีเดียวไปเลยอันนี้คือเกียรติบัตรก็มีภาพประกอบว่าอันนี้มันคือของงานตอนนี้นะซึ่งมันก็แล้วแต่คนใครอยากทำแบบนี้ก็ได้ใครที่อยากทำแบบอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าเขาไม่ได้กำหนดนะถ้ามองไม่ได้กำหนด แล้วก็เหมือนเดิมเห็นไหม pattern ก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าเห็นแล้วก็อ่านแล้วก็เข้าใจได้ง่ายก็โอเค ไปเลื่อนไปเรื่อยๆสำหรับ2หน้าสุดท้าย2หน้าสุดท้ายสำหรับรอบพอร์ตเนี่ยเขาไม่ได้เอาแค่มีเราต้องอ่านเกณฑ์ดีๆนะบางก็เอาแบบว่าคนที่มีจิตสาธารณะโน่นนี่นั่นใช่ไหม sorry เราก็เอาที่มันแบบว่าเป็นกิจกรรมที่เราเข้าร่วมกิจกรรมในโรงเรียนใน หมู่บ้านในชุมชนอะไรแล้วก็ใส่ไปนะคะ อย่างเช่น อันนี้เรากู้กยศด้วยเนาะแล้วกยศเขาก็มีให้ เก็บชั่วโมงจิตอาสาอยู่แล้วก็เลยเอามาใส่ที่ไปทำความสะอาดไป ทำ เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาใส่ได้เป็นสตาฟใดๆก็ใส่ได้ แล้วก็กีฬาสีใช่กีฬาสีก็ใส่ได้นะเพราะว่ามันแสดงถึงความ แบบว่าความรับผิดชอบของเราเนาะ เราแค่สำคัญเลยว่าเราต้อง รู้จัก เขียนออกมาให้สื่อถึง สิ่งที่เราได้อะสำคัญที่ว่าเราจะเขียนออกมาสื่อให้เขาเห็นได้ยังไงว่าเรามีความสามารถเราได้อะไรจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆใดๆที่เราเข้าร่วมไปนี้นะคะก็ หมดแล้ว ประมาณนี้จริงๆพอร์ตอันนี้ติดทั้งเกษตรศาสตร์แล้วก็มศวเลยนะมศวยื่นโครงการเด็กดีมีที่เรียนแต่ว่าดูจากอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เลยตัดสินใจเอามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็อันนี้สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวในการ สอบเข้ามหาวิทยาลัยเนาะในการเก็บผลงานต่างๆได้นะเพราะว่าก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วล่ะมีเวลาก็พยายามเก็บให้ได้เยอะๆเนาะค่ะก็สำหรับใครน้องๆหรือน้องๆคนไหนที่สนใจที่จะเข้าศึกษาต่อในสาขาการสอนภาษาอังกฤษคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เหมือนกันกับพี่นะคะแล้วก็อยากรู้ข้อมูลก็สามารถเม้นถามมาได้หรือว่ากด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าอาจจะ ไม่ใช่อาจจะหรอกจริงๆก็คิดว่าถ้าเปิดเรียนแล้วก็ไม่มีโควิดหรือว่าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยได้เนี่ยก็จะทำคลิปเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับคณะอะไรมาให้น้องๆได้ดูกันอยู่นะ เช่นพวกรีวิวหอในอ่ะเพราะว่านี่จะอยู่หอในเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะได้อยู่หรือเปล่าก็ถ้าได้อยู่ก็จะมาทำคลิปรีวิวนะคะว่าอยู่หอในเป็นยังไงอยู่กับเพื่อนสนุกไหมอะไรใดๆต่างๆ ก็เดี๋ยวจะมา แล้วก็เรียนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคิดไว้ว่าจะทำจะเอามาแชร์เพราะว่า คณะเราแบบหายากมาก คือตอนที่หาข้อมูลอะแทบไม่ค่อยเจอเลยใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าอยากทำอยากมาแชร์ให้น้องๆได้ดูแล้วก็ได้เตรียมตัวกันนะคะก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้อ๋อแล้วก็อยากฝากน้องๆที่ มีผลงานอย่างเงี้ยคือผลงานที่มันเป็นผลงานเด่นๆที่เราเก็บสะสมมามันไม่ตรงกับคณะหรือสาขาที่เราจะยื่นมีสิทธิ์ไหมก็คืออย่างที่เห็นก็คือมันก็มีสิทธิ์ติดนะคะแต่ว่าไม่ได้ 100% นะแค่บอกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลอง ให้โอกาสตัวเองดูอยากให้ อย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยมันไม่ตรงอ่ะไม่ได้เราไม่ยื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งใจเย็นๆ นะให้ส่งไปก่อนลองก่อน ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือว่าอย่างน้อยเราได้ลองแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าได้มันก็ดีอย่างเงี้ย ก็ลองดูนะคะส่วนใครที่ยังไม่มีเลยยังไม่ได้เก็บอะไรเลยโควิดอีกทำอะไรก็ยาก ก็ให้ลองดูนะคะพวกที่มันจะมีพิมพ์ไปใน Google เยอะแยะมากมายกิจกรรม เกียรติบัตรออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีนะคะมันก็น่าจะมีเยอะอยู่ก็ลองไปศึกษาดูมันน่าจะมีที่แบบว่าให้ปริ้นเกียรติบัตรออกมาได้ก็ลองดูนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามาดูนะคะก็ ใครมีคำถามอย่างอื่นสงสัยสัมภาษณ์เป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวถ้ามีเยอะๆก็อาจจะทำคลิปออกมารีวิว วันมาเล่าประสบการณ์นะใช้คำว่าเล่าประสบการณ์ดีกว่าอีกรอบหนึ่งนะว่าตอนที่สัมภาษณ์น่ะเป็นยังไงแล้วก็เตรียมตัวยังไงบ้างเขาถามอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะก็ ถามมาได้แล้วกันสุดท้ายนี้สุดท้ายสักทีก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย